โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมไม่รู้ทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องเนี่ยนะที่อยากได้ ID นะครับมีงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็สำหรับวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับทุกคนทางด้านบนนั้นจะเป็น user นะครับอะไรที่สองจะเป็นรหัสผ่านอะไรที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนก็ตอนนี้นะ ใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวพี่เอาโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ โอเคก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับ ทุกคนสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็ทางด้านบนจะเป็นนี่ฮะก็เข้ามาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะผมตอนนี้เติมเงินครบ300ทุกคนก็จะได้เครดิตคูณ2นะทุกคนก็ลองมาเติมมาดูนะทุกคนเติม300ถึงจะได้ทุกคนถึงได้เครดิตคูณ2นะคือ เติมต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้ครับผมก็ในเว็บนะผมก็จะมี ID ต่างๆเลยนะทุกคนก็เยอะแยะมากมายนะผมก็ชอบอันไหนก็จัดอันนั้นได้เลยนี่ครับทุกคน นี่ฮะ โอเคครับผมก็มาทุกคนเดี๋ยวมาดูเป็น ID อะไรก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะ สำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองหัวนะทุกคนสำหรับใครที่เติมสองหัวไม่เป็นนะผมก็ไปดูใน YouTube ได้เลยนะทุกคนแล้วก็เอาลิงก์นะ ซองของขวัญมาใส่ตรงนี้แล้วกดตรวจสอบไปได้เลยนะทุกคนแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ แล้วก็นะผมใครอยากได้โค้ดมาไปที่เติมโค้ดทางด้านบนเลยครับแล้วก็ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคน นี่ฮะ ใส่โค้ดตามนี้เลยครับทุกคน DID-7145 นะครับแล้วก็ตรวจสอบครับ นี่ครับผมได้มาแล้วครับผม100นะ โคตรเจ๋งนะทุกคน ก็100นะผมได้จริงๆนะทุกคนดูดิ นี่ฮะ100ได้จริงๆนะผม ก็เดี๋ยวเรามาดูนะ วันนี้เราจะเป็นไอเดียอะไรทุกคน เฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่เอามาเป็นไอดีหัววัน หัวบาวันดีกว่าทุกคนจัดไป บาวันนะครับทุกคนใช่ โอเคนี่ครับทุกคนก็ได้มาแล้วสำหรับหัวบาวันนะทุกคน ID จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ฮะ เป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปดูครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ผมเป็น ID หมูบาวันนะครับผมแล้วก็มีการทองด้วยนะครับมีหมัดไฟนะครับกางเกงเป็นกางเกงเลดไลท์นะครับทุกคนมีปืน up level 7นะผมหนึ่งกระบอกก็เป็นซองควง up level 7นะทุกคนโคตรตึงนะดูดิ สำหรับใครที่อยากได้ ID แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคน ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปแอคก่อนละกันนะทุกคน โคตรตึงอะทุกคนมีผ้าไปปากลาวาด้วยดูดิเนี่ยโอ้โหคุ้มจัดทุกคน